หลังจากที่เราพักกันสักครู่นึงแหละนะครับมาติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงต่อไปนะครับก็ยังคงมีความเข้มข้นในเรื่องของข่าวต่างๆที่ทางระนองแชนแนลนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม IPM ช่อง226นะครับติดตามรับชมกันได้ทางช่องระนองแชนแนลนะครับตี 8หัวเช้าถึงตี 9 2 ทุ่มถึง3 ทุ่มบ่าย 2ถึงบ่าย 3แล้วก็ตี 2ถึงตี 3นะครับกับเรื่องราวข่าวคราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาศาสนาศิลปะวัฒนธรรมเศรษฐกิจข่าวอาชญากรรมข่าวสังคมอะไรต่างๆนะครับที่ทีมงานระนองแชนแนลเราไปเจาะก็ลึกติดตามให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับมาถึงเรื่องของชุมชนเสาวลักษณ์พัฒนาซึ่งเป็นอีกหนึ่งในชุมชนที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองระนองก็มีการคัดเลือกคณะกรรมการชุมชนนะครับโดยนายสนธนากิจชนวนก็ได้รับการ คัดเลือกให้เป็นประธานชุมชนเสาวลักษณ์พัฒนาครับจัดได้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนโดยนายสนธนากิจชนวนได้รับความไว้วางใจให้รับการเลือกตั้งเป็นประธานชุมชนเสาวลักษณ์พัฒนาเป็นสมัยแรกโดยมีผู้เข้าร่วมลงทะเบียนออกเสียงจำนวน 41 คนครับโดยเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลาตี 5วันมุ่งมิ่งกับที่ชุมชนเสาวลักษณ์พัฒนาก็ได้จัดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนแทนจุดเดิมที่หมดวาระลงนะครับโดยมีนายสันติสุภสินตาวรกุลรองนายกเทศมนตรีเมืองระนองพร้อมด้วยนายสมศักดิ์สุทธิรัตน์รองนายกเทศมนตรีเมืองระนองพร้อมด้วยนายวันชัยโชครุงเจริญท่าวรสมาชิกสภาเทศบาลและก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนเสาวลักษณ์เข้ารวม สำหรับการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับมีผู้มาลงทะเบียนใช้สิทธิ์เพื่อออกเสียงในการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนจำนวน 41 คน แล้วก็ในเวทีประชาคมเลือกตั้งได้เสนอชื่อผู้ที่จะมาเป็นคณะกรรมการชุมชนจำนวน 7 คนนะครับซึ่งคณะกรรมการชุมชนตามที่กำหนดไว้ก็ต้องประกอบด้วยบุคคลไม่น้อยกว่า 5 และก็ไม่มากกว่า 9 นะครับแต่ว่าทางชุมชนเสาวลักษณ์พัฒนาก็เลือกมาเพียงแค่ 7 คนนะครับหลังจากนั้นทางคณะกรรมการชุมชนทั้งหมด 7 คนที่ได้รับการคัดเลือกจากชาวบ้านก็ได้มีการประชุมนะครับเลือกประธานชุมชนก็ปรากฏว่านายสนธนากิจชนวนได้รับความไว้วางใจเลือกตั้งให้เป็นประธานชุมชน เสาวลักษณ์พัฒนาเป็นสมัยแรกนะครับ
สวัสดีครับชาว พี่น้องชาวชุมชนเสาวราชครับ ผมก็ ดีใจนะครับที่ว่าชาวชุมชน ให้ความไว้วางใจเลือกผมมาทำหน้าที่ประธานชุมชนแทนพิจิตรกรรมการคนเก่า ผมเองก็ทำงานกับชุมชนมา ระยะหนึ่งก็เป็นรองประธานอยู่2 สมัย ก็ครั้งนี้ ประธานคนเก่าได้สละทิ้งเรือหนีผมก่อน ผมก็เลยต้องรับมาเป็นประธานเพื่อพัฒนาชุมชนเสาวลักษณ์ของเรา ก็มีความตั้งใจนะครับว่าเรา จะสานต่องานของประธานคนเก่า แล้วก็จะก่องานใหม่เพื่อให้ชุมชนเสาวลักษณ์ของเรา มีความเจริญขึ้นไปอย่างเช่น สาธารณูปโภคต่างๆเช่นไฟฟ้าถนนคูระบายน้ำเราก็พยายามจะประสานกับผู้บริหาร เทศบาลเมืองเพื่อให้เข้ามาปรับปรุงและพัฒนาให้ชุมชนของเรา ให้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณชาวชุมชนเสาวลักษณ์ที่ให้เกียรติ เลือกผมให้มาเป็นประธานชุมชน คนใหม่ครับขอบคุณครับอันดับแรกเลยตอนนี้ผมก็กำลังคิดแล้วก็ จะประสานกับผู้บริหารของเทศบาลเรื่องไฟฟ้าก่อน แล้วก็จะพยายามจะนำ เสนอแผนที่ว่าปรับปรุงถนนเพราะตอนนี้ชุมชนเสาวลักษณ์มีปัญหาเรื่องว่าถนนยังไม่ได้ยกให้กับเป็นของสา เป็นของหลวงก็เลยมีปัญหาว่าถนนเรายังปรับปรุงไม่ได้แต่ว่า เราก็จะพยายามประสานกับทางผู้บริหารเพื่อให้ได้เข้ามาปรับปรุงหรือแก้ไขให้มันดีขึ้น แล้วก็ จะ พัฒนาควบคู่ไปเรื่องกับขยะแล้วก็เด็กและเยาวชนครับผม ก็ตอนนี้เนื่องจากว่าแต่ก่อนเสาวลักษณ์ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเนื่องจากตอนนี้ไฟฟ้าถนนเราไม่มีเกิด มันถนนทางมันมืดมันก็เลยเกิดการอาชญากรรมเกินลักเล็กขโมยน้อยแต่จริงๆปัญหานี้มันเป็นส่วนน้อยมากเลยกับในชุมชนแต่เราก็พยายามจะประสานเพราะตอนนี้เรามีคณะกรรมการชุดใหม่ที่ว่า มารับหน้าที่ดูแลป้องกันแล้วเราก็พยายามจะประสานแล้วกับ เจ้าหน้าที่หน่วยงานอย่างเช่นอำเภอหรือว่าเทศบาลให้เข้ามาดูแลเกี่ยวกับ ทำตู้แดงให้ตำรวจเข้ามาดูแลบ่อยๆครับผม
นั่นคือความคิดเห็นของประธานชุมชนเสาวลักษณ์พัฒนาคนไม่นายสนธนากิจชนวนนะครับที่จะเป็นผู้จะประสานงานกับเทศบาลเมืองระนองรวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหากับชุมชนนะครับก็ยังมีอีกไล่ชุมชน อย่างเลือกอีก3 ซี่แหละที่ยังไม่ได้คัดเลือกคณะกรรมการชุมชนกันที่นะครับสุดท้ายก็จะเป็นชุมชนลาดหมานะครับก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันสำหรับพี่น้องประชาชนอยู่ในชุมชนลาดหมานะครับอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนของฐานนะครับเพราะว่าการทำงาน ของเทศบาลบางครั้งบางคราวไม่ได้สามารถรับรู้ปัญหาต่างๆของชุมชนได้ถ้ามีคณะกรรมการชุมชนนะครับก็จะได้เป็นการ สานต่อนะครับประสานกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆกับชุมชนต่อไปนะครับมาถึงเรื่องของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 กองกำลังเทพสตรีครับก็ได้ทำพิธีมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับถ้าคนไทยทิ้งกันก็ไม่รู้จะทำปรือกันแล้วแหละนะครับหน่วยเฉพาะกิจกองกำลังเทพสตรีครับมอบบ้านตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันให้กับผู้ยากจนแล้วก็ได้โอกาสที่อำเภอสุขสำราญ โดยเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมากับเวลา 14:30 น.พันเอกอุทิศอนันตนานนท์รองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 กองกำลังเทพสตรีก็ได้เป็นประธานในพิธีมอบบ้านพักอาศัยให้กับผู้ด้อยโอกาสและก็ผู้ยากไร้ตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 กองกำลังเทพสตรีโดยมีร้อยเอกสุชาติวังมะนาวหัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือนกล่าวรายงานพร้อมได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีสุจินต์ซีวิเชียนในอำเภอสุขสำราญเข้าร่วมพิธีด้วย สมาชิกเครือข่ายภาคประชาชนเฝ้าระวังเหตุหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ส่วนราชการภาคเอกชนและก็ผู้นำท้องถิ่นรวมพิธีส่งมอบบ้านให้กับนางนิชนันทวีทองนะครับซึ่งเป็นบ้านเลขที่ 65/1 หมู่ที่ 5 ตำบลกำพวนอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 กองกำลังเทพสตรีที่ทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 กองกำลังเทพสตรีได้ดำเนินการตามนโยบายของกองทัพบกครับในการช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาสดำเนินการจัดสร้างบ้านซึ่งหลังนี้ก็เป็นหลังที่ยกแล้วเพื่อมอบให้กับผู้ได้รับความเดือดร้อนและก็ผู้ด้อยโอกาสโดยทั้งหมดก็ได้รับการสนับสนุนวัสดุและก็เงินทุนจากพี่น้องประชาชนและก็ภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดระนอง พันเอกอุทิศอนันตนานนท์ครับรองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ก็กล่าวว่าทหารได้มอบบ้านตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันเป็นหลังที่ยกแล้วให้กับผู้ยากจนและก็ได้โอกาสซึ่งหลังนี้ก็เร่งด่วนเป็นพิเศษโดยมีเป้าหมายเป็นครอบครัวที่ได้โอกาสและก็ยากจนซึ่งทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 กองกำลังเทพสตรีจึงได้เลือกบ้านของนางนิชนันทวีตงซึ่งอยู่ในเกณฑ์ของโครงการซึ่งในการสร้างบ้านและก็ปรับปรุงในครั้งนี้ก็ใช้เวลาแค่10 กว่าวันเท่านั้นเพื่อให้เสร็จ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายจนแล้วเสร็จในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจากหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอสุขสำราญหรือจะเป็นหน่วยงานภาคเอกชนที่ได้ร่วมกันมอบทรัพย์และก็สิ่งของเพื่อสร้างบ้านให้เสร็จสมบูรณ์ขึ้น สำหรับโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันกับเป็นการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนและก็ด้อยโอกาสยากไร้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันที่มีที่อยู่อาศัยมั่นคงในกับจึงได้ดำเนินการสร้างบ้านจำนวน8หลังซึ่งกำลังก่อสร้างที่เหลืออีก2หลังพร้อมได้ดำเนินการก่อสร้างและก็มอบบ้านให้เป็นลำดับต่อไปนะครับ
ผมร้อยเอกสุชาติ วังมะนาว หัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ขออนุญาตกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ การดำเนินการคนไทยไม่ทิ้งกัน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 เพื่อกรุณาทราบดังนี้ครับ ตามที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนพื้นที่จังหวัดระนอง และจังหวัดชุมพร ซึ่งปัจจุบันประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดน และพื้นที่ตอนในอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยนั้น ยังขาดคุณภาพชีวิตที่ดีในการดำรงชีวิต เนื่องจากยังมีความยากจน พิการ และทุพพลภาพ การดูแลภาครัฐยังไม่ทั่วถึง กองทัพบกจึงได้มอบหมายให้หน่วยทหารในพื้นที่เข้าสำรวจและให้ความช่วยเหลือ โดยประสานกับภาคเอกชน ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำหมู่บ้าน ในพื้นที่ร่วมกันช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง 2. เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างหน่วยทหารกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่กองทัพบก การดำเนินการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ได้ประสานความร่วมมือกับภาคเอกชนจังหวัดระนอง ช่วยเหลือสนับสนุนงบประมาณเป็นค่าใช้จ่าย ได้แก่วัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้าง ตามศักยภาพของแต่ละหน่วยงานในพื้นที่
ท่านนายอำเภอ ท่านกำนัน พี่ ภาคเอกชนจากจังหวัดระนองนะผู้ให้การรับสนับสนุน นะ ตลอดจนนะผู้ใหญ่ นะที่ได้และก็พี่น้องที่ได้มาร่วม พิธีมอบบ้าน นะในวันนี้ก็ สำหรับโครงการนี้ก็นโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ก็อยากให้ ทหารนะได้ร่วมกับ ภาคเอกชนนะตามขีดความสามารถได้ ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่ ยังมีความยากลำบากโดยเฉพาะที่อยู่อาศัยก็หลังจากที่ ผู้บัญชาการทหารบกได้ ให้นโยบายมาก็ แต่ว่าในส่วนของกองทัพบกนะไม่มีงบประมาณในการสนับสนุนให้ นะผมก็ได้มานะร่วมกับเครือข่ายภาคประชาชนนะวิทยุเครื่องแดงนะที่กระจายอยู่ในพื้นที่ทั้งหลาย ได้สำรวจเป้าหมายนะหลังจากนั้นก็ได้พูดคุยแล้วก็ว่าเรามีเป้าหมายขนาดนี้แล้วเราอยากทำแบบนี้เนี่ยได้ไหม นะก็ หลังจากนั้นก็ได้เชิญนะพี่ๆ ที่ เป็นผู้สนับสนุนทั้งหลายก็คือเครือข่ายภาคประชาชนของฉก.125นะครับพี่ๆที่ใจบุญและก็มีอุดมการณ์ร่วมกัน นะก็ได้มาร่วมกันปรึกษาหารือ นะแต่ละส่วนก็ได้รับไปนะครับใครมีขีดความสามารถ รับผิดชอบเรื่องไหนก็จะรับไป ไม่ว่าจะเป็นพวกอิฐหินปูนทรายแต่ละที่มันก็สภาพไม่เหมือนกันนะครับไป ทำแต่ละที่ด้านในที่นั้นมีอิฐหินปูนทรายนะก็บริจาคมาพวกเสาปูน นะสำหรับในส่วนของที่สำคัญก็คือเรื่องไม้คิดว่าแต่ละหลังเนี่ย นะใช้ไม้จำนวนพอสมควร นะก็พี่ๆที่เจ้าของโรงเลื่อยในพื้นที่จังหวัดระนองก็ได้ร่วมกันรับผิดชอบนะแต่ละหลังก็หมุนกันไป นะครับเอาหลังนี้นะ โรงเลื่อยนี้รับผิดชอบหลังนี้โรงเลื่อยนี้รับผิดชอบ นะครับก็สำหรับหลังนี้ก็ของพี่สุชินนะก็รับผิดชอบไปนะครับก็ ที่ผ่านมาหน่วยได้ดำเนินการในพื้นที่ จังหวัดระนองเนี่ยรวมหลังนี้ก็เป็น5หลังแล้วก็ได้ดำเนินการในพื้นที่จังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นผู้ที่พิการ นะยากจนข้นแค้นก็พอใช้ได้ นะครับหนึ่งหลังก็ จริงๆแล้วนะ ในเรื่องของการดำเนินการโครงการนี้วันความสำเร็จ นะก็อยู่ที่ นะผู้ให้การสนับสนุนทั้งหลายนะครับนะทหารมันไม่มีงบประมาณ สำหรับในส่วนของบ้านหลังนี้ก็ในช่วงที่ผ่านมาก็ทาง หัวหน้าชปสที่4108นะได้มีเป้าหมาย ได้มีส่งเป้าหมายเพิ่มเติมไปแล้วก็ได้ จัด นะ หัวหน้ากิจการพลเรือนนะได้ มาดูแล้วก็คิดว่าเป็นคนที่ ยากลำบากพอสมควรนะก็เลยได้ดำเนินการให้ สำหรับ ตอนนี้ที่ได้มาดำเนินการที่นี่ก็นอกจากบ้านหลังนี้แล้วก็ ที่มีเป้าหมายเพิ่มเติมมาก็คนที่ลำบากอีกคนหนึ่งที่ทางพัฒนาสังคมได้ช่วยเหลือในเรื่องของบ้านไปแล้วนะก็ทางฉก.125ก็ได้เข้าไป ติดตั้งในระบบไฟฟ้าให้ แล้วก็หลังจากนี้นะก็จะผมก็จะไปแวะไปเยี่ยม นะมอบ นะข้าวสารให้มอบข้าวสารให้กับบ้านที่ลูกน้องได้ไปทำให้มาช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับก็ วันนี้นะทางฉก.125นะต้องขอขอบคุณ นะพี่ๆแล้วก็ที่มาจาก ผู้นำการสนับสนุนหลักจากจังหวัดระนองแล้วก็ในพื้นที่ที่ทาง กำนันนะร่วมกับเทศบาลในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของ นะพวกดินต่างๆเหล่านี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับก็ คิดว่าเราได้ร่วมกันนะทำบุญนะครับได้ร่วมกันทำบุญเกิดชาติหน้าเจอได้ร่วมกันทำงานอีกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาก
นั่นคือเรื่องของทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 กองกำลังเทพสตรีนะครับที่เขาทำพิธีมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ซึ่งก็มอบมาเป็นหลังที่6และเหลืออีก2หลังนะครับซึ่งจริงๆแล้วโครงการนี้ก็เป็นโครงการของกองทัพบกนะครับตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันในยามศึกเรารบยามสงบนะครับเราก็มาช่วยกันพี่น้องคนในที่เดือดร้อนถูกเส้นเข็นนะครับกองกำลังเทพสตรีนะครับที่รับผิดชอบในพื้นที่ของจังหวัดระนองจังหวัดชุมพรก็ช่วยกันดูแลนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้เดือดร้อนในหลายๆเรื่องนะครับนอกจากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามที่เดือดร้อนแล้วในเรื่องของการเฝ้าดูแลระวังเหตุต่างๆหน่วยเฉพาะกิจกองกำลังเทพสตรีนะครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่25ก็ไม่ได้หนิ่งนอนใจนะครับเห็นได้ว่ามีข้าวจับยาบ้ามังยาเสพติดมังมัวตัวประเทศมดบ้านเราหลายเรื่องนะครับที่ทหารเขาจะมาจับกุมได้การลักรถเครื่องนะครับการเฝ้าดูแลภัยพิบัติต่างๆโดยสมาชิกตาทับรถนะครับเรียกสั้นๆว่าตาทับรถที่มีอยู่หลายรอยตาเหลือเกินในจังหวัดระนองก็ช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับในการดูแลภัยพิบัติต่างๆนะครับอุบัติเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับก็อย่างที่บอกไปยามศึกเรารบยามสงบเราพัฒนานะครับนั่นคือเรื่องของกองกำลังเทพสตรีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่25นะครับที่รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดระนองในการดูแลพี่น้องประชาชนความทุกข์ความสุขกองกำลังเทพสตรีดูแลให้พี่น้องไม่ต้องห่วงทหารอยู่ในพี่น้องสุขใจครับ มาถึงเรื่องของ ฝนลมแรง นะครับตอนนี้ก้าวสู่ฤดูฝนเต็มที่แล้วนะครับระนองเราฝนตกทุกวันนะครับหมากมังเหล็กมังตามลำดับนะครับพอบ่ายๆแล้วก็ตกลงมาซอกเซ็กซอกเซ็กแล้วแต่นี้ไม่มาแต่พ้นกับลมกัน ระนองกับ ยายล้านสองคนวิดดับ ลังฝนตกลมแรงนะครับสัตว์เอาต้นสะเดาใหญ่ต้นรากต้นคูนลมทับยายล้านที่กำลังขับรถเครื่องมาพอดีโชคดีครับแกบาดเจ็บ จังหวัดระนองเกิดฝนตกลมแรงตำต้นสะเดาเก้าแก่กับลมทับรถจักรยานยนต์ที่ขับผ่านมาทำให้ยายล้านได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุเกิดเมื่อเวลา 12:45 น.ของวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับร้อยตำรวจเอกณรงค์ศักดิ์อาจาตีกับร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองหนังบ่ายใจอยู่ในโรงพักและควนตกลงนะครับหลังจากได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุต้นไม้ใหญ่ล้มทับประชาชนที่กำลังขับรถเครื่องผ่านมาเท่านั้นแหละนะครับหนังอยู่ไม่ติดแล้วนะครับเรียกพลขับมาทันทีไปเว้ยเราไปเลยที่เกิดเหตุนะครับจึงได้ลงพื้นที่พร้อมด้วยอาสากู้ภัยมูลนิธิระนองสงเคราะห์เจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาหน่วยบรรเทาภัยหน่วยสริน39นะครับแล้วก็สมาชิกเฝ้าระวังเหตุตาซับรถจังหวัดระนองลงไปพรึบพรับนะครับ ก็พบที่บริเวณกลางซอยระนองมิตรภาพ5หมู่ที่6ตำบลบางรินอำเภอเมืองระนองกับพบต้นสะเดาขนาดใหญ่นะครับวงเล็บนี่ก็มีวงเล็บให้กันนะต้นสะเดาขนาดใหญ่วงเล็บมากนะครับไม่ความมาใหญ่จริงๆและ ล้มทับรถเครื่องยี่ห้อฮอนด้าไม่รู้ฮอนด้าไรกับสีชมพูดำหมายเลขทะเบียนกไก่งองูซอโคทราลา579นั่นกไก่งองูซอโคทราลา579ระนองหันจัดเพื่อที่บางคนนึกว่าเป็นใจได้ไปถือเบอร์กันครับที่กำลังกลับบ้านมาโดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส2รายก็คือนางแดงนู่นินกับอายุ59ปีและก็นายวีระทนแสงจันทร์อายุ19ปีกับทางซ่องอยู่บ้านเลขที่258/143หมู่6ตำบลบางรินซึ่งทางกูก็เป็นยายกับล้านโดยนางแดงกับได้รับบาดเจ็บที่ขาด้านซ้ายพบว่ากระดูกผิดรูปไม่ความมาก้าหักกันแหละนะครับและก็มีแผลถลอกตามตัวส่วนนายวีระทนได้รับบาดเจ็บไหล่ปาราด้านซ้ายหักและก็มีบาดแผลถลอกตามตัวเช่นเดียวกันทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยจึงได้นำส่งโรงพยาบาลระนองเพื่อทำการรักษา ชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงก็บอกว่าขณะที่เกิดเหตุนั่นมีฝนตกหนักและก็ลมแรงเป็นเหตุทำให้ต้นเดาขนาดใหญ่ที่มีอายุมากกว่า 20 ปีได้หักโค่นลงซึ่งเป็นเวลาพอดีที่ว่านางแดงและก็นายวีระต้นส่งใหญ่ล้านกับรถเครื่องผ่านมาต้นสะเดาจะได้รมทับรถจักรยานยนต์และก็ส่งยายย่านกระเด็นกระโดนไปตามๆกันนะครับ สำหรับในพื้นที่จังหวัดระนองขณะนี้กำลังเข้าสู่ฤดูมรสุมครับทางสถานีอุตุนิยมวิทยาระนองก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน ให้ระมัดระวังนะครับโดยในช่วงของวันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคมลมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันและก็ประเทศไทยในขณะที่มีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือลักษณะเช่นนี้กับทำให้ประเทศไทยมีฝนกระจายและก็มีฝนตกหนักมาแห้งบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนคลื่นลมในทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ2 เมตร สำหรับในช่วงวันที่ 21-25 พฤษภาคมกับลมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและก็ประเทศไทยทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นและก็มีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะด้านรับลมบริเวณด้านตะวันตกของประเทศไทยและก็ภาคตะวันออกส่วนคลื่นลมในทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกกับบ้านเรานะครับระนองก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายเกือบทั่วไปร้อยละ 60-70 ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงวันที่ 19-20 พฤษภาคมลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในช่วงวันที่ 21-25 พฤษภาคมก็ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรเพราะฉะนั้นระมัดระวังนะครับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักส่วนถ้าพี่น้องชาวเรือนะครับควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กบริเวณอันดามันควรงดออกจากฝั่งเรือตาชาไปได้เรือเล็กกันหยุดอยู่กับถีตาชาอุตุไม่ได้ห้ามออกไปเลยไม่ต้องห่วงตาชาก็เก่งอยู่แล้วเรื่องเรือพี่น้องชาวเรือต้องระมัดระวังนะครับนั่นคือเรื่องราวคร่าวๆที่เรานำมาบอกเล่ากันกับรายการ เล่าข่าวชาวบ้านนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านวันนี้เวลาหมดเวลาเสียแล้วจากลากันไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกๆท่านติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันได้ไหมในช่วงต่อไปสวัสดีครับ
ผม นายปราโมทศรีฟ้า นายกเทศมนตรีตำบลอุ่นนะครับเดิมนะครับมีขยะอยู่ประมาณ5 ตัน ใช้ วิธีฝังกลบนะครับทีนี้พอไปทิ้งก็จะมีปัญหากับด้านสิ่งแวดล้อมผมเลยได้ทำโครงการขยะแลกทองซึ่งขณะนี้ โครงการได้ดำเนินการไป ระยะหนึ่งแล้วนะครับโครงการนะครับการดำเนินการก็โดยวิธีการนะครับ ให้ชาวบ้านนะครับ เก็บขยะที่สามารถรีไซเคิลได้นะครับเทศบาลก็จะออกไปซื้อนะครับการซื้อนะครับไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดนะฮะเขาจะจัดสมุดไว้บ้านละเล่มนะครับทำบัญชีไว้ถ้าครบ ราคาทอง1 สลึงเมื่อไหร่เราก็จะนำชาวบ้านไปซื้อทองเลยให้ท่านเลือกเองซึ่งการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวนะครับเทศบาลไม่ได้ออกทุนนะครับเป็นเพียงว่า เป็นแม่งานในการรับซื้อซึ่งการดำเนินกิจกรรมไป ช่วงระยะหนึ่งนั้นปรากฏว่า ขยะลดไปประมาณเกือบ3 ตันหลังจากที่ทางเทศบาลอุ่นเองได้ใช้โครงการนี้มาปรากฏว่าเมื่อก่อนริมถนนจะมีขวดนะครับ ขวดน้ำบ้างขวดไอ้พวกเครื่องดื่มนะครับอยู่ริมถนนเยอะแยะซึ่งเป็นปัญหาเวลาตัดหญ้านะครับซึ่งขณะนี้จะไม่มีนะครับเพราะว่าชาวบ้านจะเก็บหมดนะครับเด็กๆนะครับจริงๆแล้วเราจะได้เยอะนะครับเพราะจะเป็นการสร้างปลูกสร้างนิสัยกับเด็ก ซึ่งถ้าหากว่าทางเทศบาล ดำเนินการสำเร็จนะครับผมก็กล่าวว่า สามารถจะเป็นต้นแบบหรือให้ท้องถิ่นอื่นนะครับ สามารถเข้ามาศึกษาดูงานได้
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999